สวัสดีครับ อ้าวไม่พูดอะไรอ่ะ
ให้พี่เข้มพูดถึงแฟนคลับ
อ๋อ
ใช่แฟนคลับขอมาให้ถ่ายกับพี่เข้ม
ครับตอนนี้ก็ถ่ายชาติพยัคฆ์กันอยู่นะจ๊ะอยู่ที่การนะครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ อ้าวไม่พูดอะไรอ่ะ
ให้พี่เข้มพูดถึงแฟนคลับ
อ๋อ
ใช่แฟนคลับขอมาให้ถ่ายกับพี่เข้ม
ครับตอนนี้ก็ถ่ายชาติพยัคฆ์กันอยู่นะจ๊ะอยู่ที่การนะครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย